ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องสมุนไพรกับการนอนหลับ นะครับ การนอนหลับมันมีความสัมพันธ์กับการกินอาหารการออกกำลังกาย นะครับ แล้วก็ องค์รวมความเครียดอะไรพวกนี้ด้วยมันเกี่ยวพันกันหมด ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้แล้วก็ยอดฮิตที่เราเรียกว่าเมลาโทนินนะครับเป็นฮอร์โมนควบคุมการนอนนะครับมันหลั่งออกมา ถ้าแสงแดดน้อยลง นะครับ หรือมีความมืดอะไรพวกนี้ปกติ มีที่ใช้เมลาโทนินก็เป็นสารสังเคราะห์ใช้สำหรับ คนคนข้ามโซนนะครับเนื่องจากเช่นบินจากไทยไปยุโรปหรือว่าไปอเมริกาอะไรพวกนี้ หรือว่าไปแอฟริกาอะไรพวกนี้มันคนละเวลากับบ้านเรา นะครับ พอไปถึงบ้านเขาบางทีอาจจะมืดค่ำแล้วแต่บ้านเรายังเช้าอยู่อะไรแบบนี้ ทำให้ผิดเวลานอน ก็สามารถใช้เมลาโทนินช่วยได้ช่วยทำให้หลับ นะครับหรือว่าคนเข้ากะกลางคืนอะไรพวกนี้ต้องมานอนกลางวันอะไรพวกนี้ก็ใช้เมลาโทนินได้ นะครับ เมลาโทนินสังเคราะห์มันนำเข้าจากต่างประเทศบางคนกินแล้ว บางคนฝันบางคนฝันร้ายอะไรพวกนี้ได้แต่พบได้น้อย ก็ค่อยๆปรับตัวไป ในเด็กและผู้หญิงตั้งครรภ์โรคตับโรคไต ถ้าใช้เมลาโทนินเมลาโทนินอะไรก็ต้องระวังหน่อยในคนท้องเด็กรวมถึงคนเป็นโรคตับโรคไตอะไรพวกนี้ นะครับ แต่ว่าจะพูดถึงสมุนไพรที่นิยมใช้เพื่อทำให้หลับ นะครับมีอะไรบ้าง น้ำมันรำข้าวนะครับน้ำมันรำข้าวมันจะมี N-acetyl cysteine อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนินเช่นกัน กาบาก็เช่นกันเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนิน นะครับน้ำมันรำข้าวใช้เป็นยาแก้แพ้ได้โดยเฉพาะทางเดินหายใจอะไรพวกนี้มันช่วยได้กรณีเช่นผู้หญิงหมดประจำเดือนอะไรพวกนี้ร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับ ขาดฮอร์โมนอะไรพวกนี้น้ำมันรำข้าวช่วยทำให้หลับดีขึ้นแล้วก็ลดอาการร้อนวูบวาบได้ นะวะ หรือว่าในคนสูงอายุอะไรพวกนี้ที่ตื่นบ่อยๆ ก็สามารถใช้น้ำมันรำข้าวได้ใช้ปริมาณไม่มาก ถ้าโรคตับโรคไตก็ใช้ได้ นะครับ มันเป็นสมุนไพรชนิดนึง อีกอันหนึ่งที่ใช้ก็คือกัญชา นะครับผลิตภัณฑ์ ที เอช ซี หรือ ซี บี ดี ถ้า ซี บี ดี ไม่มีฤทธิ์ กดสมองให้หลับ ช่วยผ่อนคลายคลายเครียด เท่านั้นแต่ถ้าให้หลับก็ควรใช้ ที เอช ซี ใช้เป็นใบดีกว่า กินใบมันดีกว่า แต่มาต่อมาก็มีการผลิตเป็นแคปซูลก็ทำให้สะดวกขึ้น นะครับ ก็มีหลายผลิตภัณฑ์นะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็เขาเรียกว่าอภัยบี เป็นผลิตภัณฑ์ของ แพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร นะครับ ได้พัฒนาตำรับยาจากองค์ความรู้พื้นบ้าน ใช้ช่อกลีบบัวแดงที่ชื่อว่ากลีบบัวแดง นะครับ ประกอบด้วยกลีบบัวแดงบัวหลวง นะครับกลีบบัวแดงหรือว่าบัวหลวงบัวบก แล้วก็พริกไทย นะครับพริกไทยดำ มันพบว่าช่วยทำให้หลับดีขึ้นในผู้ป่วย และได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อศึกษาวิจัย เพิ่มเติมพบว่าสารสกัดตำรับยากลีบบัวแดง ดังกล่าวที่ประกอบด้วยสามตัวดังกล่าวมีออกฤทธิ์ต้าน กลไกการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ในหลายกลไกพร้อมๆกันคือมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบ ช่วยฟื้นฟูความจำอะไรพวกนี้ช่วยลดฮอร์โมนความเครียด ในสมองส่วนฮิปโปแคมปัส นะครับที่มีหน้าที่เปลี่ยนความจำระยะสั้นเป็นระยะยาว นะครับและยังยับยั้งการสะสมของเบต้าอะไมลอยด์โปรตีนอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นมีส่วนทำให้เกิดอัลไซเมอร์ และยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคลินเอสเตอเรส ช่วยป้องกันสมองเสื่อมได้อันนี้สำคัญมากแต่และยังมันมีฤทธิ์เยอะ ช่วยนำมารักษาโรคสมองเสื่อมได้ กลไกตำรับยากลีบบัวแดงเนี่ยเป็นกลไกเดียวกับ ยาที่ใช้รักษาโรคสมองเสื่อมในปัจจุบันนี้ นะครับ หลายๆยี่ห้อแต่ราคาแพงมาก นะครับ กลีบบัวแดงถูกกว่าเยอะถูกกว่าตั้งเยอะนะครับ ปัจจุบันเราขึ้นทะเบียนในชื่ออภัยบีกลีบบัวแดง ชื่ออภัยบีกลีบบัวแดง เป็นแคปซูล ของเจ้าพระยาอภัยภูเบศร นะครับ ใช้ได้ผลดีมาก แล้วก็มีการทำวิจัยต่อไปอีกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความจำอะไรพวกนี้ การนอนไม่หลับทางการแพทย์แผนไทยบอกว่าเกิดจากมีลมตีขึ้นอะไรพวกนี้ความร้อนสะสมหรือการย่อยไม่ดีหรือท้องผูกอะไรพวกนี้ บางครั้งลองปรึกษาแพทย์แผนไทยดูก็ได้นะครับ บางครั้งมีการใช้ยาระบายยาหอมก็ช่วยให้หลับได้ดีขึ้น นะครับ ดังนั้นการนอนไม่หลับเป็นการดูแลผสมผสานเราต้องมีการปรับพฤติกรรมด้วยการออกกำลังกายนั่งสมาธิเป็นต้น นะครับ รวมถึงใช้ยานอนหลับ นะครับ แล้วก็ หลบแสงสีฟ้าแล้วก็ ระวังเรื่องอาหารด้วย นะครับก็ช่วยทำให้หลับสบายขึ้น นะครับ ผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่กล่าวมาแล้วช่วยทำให้หลับได้ นะครับ ทีนี้บางคนกินนมก่อนนอนก็ช่วยได้นะครับบางคนขาดวิตามิน เช่นแมกนีเซียมวิตามินดีก็ใช้วิตามินเสริมได้ ทำให้หลับได้ดีขึ้น แต่จริงๆใช้สารอาหารธรรมชาติจะดีกว่า นะครับ ข้อเสียของยานอนหลับคือทำให้ติดได้แต่อภัยบีกลีบบัวแดงมีพริกไทยมันร้อน มันสามารถตีกับยาอื่นได้ เช่นยาลมชัก ยาวัณโรคอะไรพวกนี้ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนกินยาอภัยบี กิน สมุนไพรอภัยบีของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ ที เอช ซี ปกติไม่ใช้ในโรคหัวใจ ส่วน บี ดี ซี บี ดี ก็ต้องระวังผู้ป่วยโรคตับอะไรพวกนี้ น้ำมันรำข้าวไม่มีปัญหา ในในโรคตับโรคไตก็ใช้ได้ เมลาโทนินก็ระวังในโรคตับโรคไตด้วย นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ